ครับรายการต่อไปเป็น เป็นของหวานไหม หรือเป็นอาหาร เพราะว่ามันคือข้าวเหนียวปิ้งครับ นี่นะ ข้าวเหนียวปิ้งแต่เป็น เขาจะเรียกเป็นเป็นของหวานหรือเป็น อะไร ของหวานละมั้งครับเนาะ เอาไว้กินสุดท้ายนะครับอันนี้ คือข้าวเหนียวปิ้ง เอ่อ ไส้มะพร้าวนะครับ เดี๋ยวลองแกะดู อันนี้อันละห้าบาทนะครับนี่ห้าบาท นี่ห้าบาทสองอันนี้ก็สิบบาทนะครับ เดี๋ยวแกะดูว่าไส้มะพร้าวจะเป็นไง อืม อืมมัน นี่ฮะ นี่ครับมันก็จะมีเป็น ข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ มีเป็นมะพร้าวโรยหน้าน่าจะนิดนึงนะฮะอันนี้ข้าวเหนียวปิ้งมะพร้าวนะครับก้อนละห้าบาทนะครับผม ก็ถือว่าราคาถูกเลยนะครับกินบางคนถ้ากินน้อยนี่กินก้อนเดียวนี่อิ่มเลยนะ แต่ผมนี่มันต้องกินสองก้อนฮะ มันถึงจะอิ่มนะครับ นี่ฮะ มีข้าวแล้วก็มีมะพร้าว ชิมครับ ต่างนี้เลย กัด อืม หอมใบตองครับ มันมี ไส้มะพร้าวกับไส้ถั่วนะครับพอดีผมไม่ค่อยชอบกินถั่วก็เลยเอาไส้มะพร้าวมา อืม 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 ก็ ข้าวเหนียวปิ้งอะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ หมดไปหนึ่งห่อ เก็บอีกหนึ่งห่อสุดท้ายครับผม ข้าวเหนียวปิ้งไส้มะพร้าวก้อนละห้าบาทนะครับอ่า แทงมือตัวเอง คำสุดท้ายครับ คำเดียวเลย ไม่ต้องไปแบ่งมันละ เสียเวลา คุยหน่อย อุ้ย โอ้ยไม่ได้กินแล้วครับ หกเลย อืม น่าเสียดาย โอเคครับ ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ น่าเสียดายครับ หกหมดเลย เอาพงมะพร้าว ไปคนละที่ละทาง หกครับ โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เล็มไอ้ตัวนี้ฮะตัวนี้ไม่หก อืม